คุณผู้ชมวันแรกของการปรับลดราคาน้ำมันเบนซินทุกประเภทตั้งแต่ 80 สตางค์ถึง 2 บาท 50 สตางค์ก็ทำให้วันนี้มีคนไปเติมน้ำมันกันคึกคักตั้งแต่เช้าทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดนะคะบางปั๊มถึงกับน้ำมันหมดสต็อกค่ะ ชาวพิจิตรเอารถไปเติมน้ำมันที่ปั๊มในเขตเทศบาลเมืองพิจิตรกันตั้งแต่เช้านะคะจนน้ำมันแก๊สโซฮอล์95 แล้วก็น้ำมันแก๊สโซฮอล์ E20 ที่สต็อกไว้รวมกว่า 10,000 ลิตรหมดลงค่ะ
ตอนนี้น้ำมันเราสต็อกไปมันเป็นไงมันไม่พอหรือไงครับ ฮะ
ไม่พอค่ะ
อืมก็คือคนมันเติมเยอะหรือไงครับ
คนมาเติมเยอะ
อ๋อ อ๋อ ไม่มีน้ำมันอะไรที่หมดมั่งครับ
ตอนนี้ก็มี E20 แก๊ส91ค่ะและเหลือแก๊ส95ก็เหลือ100 ลิตรเดี๋ยวก็จะเบรกแล้วค่ะ
อ๋อแล้วคราวนี้เราจะมาเติมตอนช่วงไหนอะครับ
ประมาณ9:30ค่ะรถมาถึง
ครับผม
สถานการณ์คล้ายๆกันนี้เกิดขึ้นกับปั๊มน้ำมันที่ตำบลในเมืองอำเภอเมืองกำแพงเพชรเหมือนกันนะคะลูกค้าบางส่วนบอกตระเวนขับรถเติมน้ำมันมาแล้ว3ปั๊มก็ได้รับคำตอบบอกน้ำมันหมดค่ะ
ถามปั๊มได้เหรอ ไปเจอ
น้ำมันพี่จะหมดไง
ครับ
พี่ก็แวะ ปั๊มนู้นก่อนใช่ไหมปั๊มแรกแล้วพี่ก็มาอีกอันที่สอง ไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงธนาคารอะไรนะไทยพาณิชย์อะ
ครับ
แล้วก็เลยมานี่คิดว่ามีหมดอีกแล้วพี่จะไปเติมใครแล้ว
หมดหมดเลย ตั้งแต่น้ำมันลดราคาตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยนะ
โอ้ โอ้
แต่ตอนนี้เราเติมไปเท่าไหร่นะเอามาเติมเสร็จ
ส่วนที่พิษณุโลกค่ะพนักงานก็บอกว่าพอน้ำมันเบนซินลดราคาแบบนี้คิวเติมสต็อกน้ำมันก็มีการจองล่วงหน้ากันมากขึ้นด้วยลำดับขนส่งน้ำมันก็ช้าออกไปแต่เชื่อว่าน่าจะกระทบแค่ช่วงสั้นๆไม่ต่างจากที่จังหวัดมหาสารคามชาวบ้านเอารถไปเติมน้ำมันที่สถานีบริการน้ำมันหลายแห่งในเขตเทศบาลเมืองมหาสารคามจนปั๊มบางแห่งติดป้ายน้ำมันหมดกันตั้งแต่ 9 โมงเช้าค่ะคนที่จะเติมน้ำมันก็ต้องรอไปเติมกันตอนเย็นเพราะว่าจะเติมสต็อกกันอีกครั้ง 17 นาฬิกา ส่วนพื้นที่กรุงเทพมหานครปั๊มน้ำมันย่านวิภาวดีรังสิตก็มีประชาชนไปเติมกันตั้งแต่เช้าเหมือนกันผู้ใช้บริการบอกว่ามาตรการลดราคาน้ำมันช่วยเหลือค่าครองชีพได้มากเหมือนกันค่ะ
ก็โอเคครับผม
อืม ที่ลดลงไปเนี่ยมันช่วยเราได้เยอะไหม
ช่วยได้ช่วยได้ครับ
อ๋อ ค่ะ
ปกติก็เติมวันละ200
อืม
ก็น่าจะมันลดร้อยร้อยนิดๆใช่ครับผม
อืม
ก็ดีขึ้นค่ะเพราะด้วยแบบสถานการณ์รถติดค่ะมันทำให้เปลืองน้ำมันใช่ไหมคะพอแบบน้ำมันมันราคาลดลงมันก็เลย ทำให้แบบว่าการค่าใช้จ่ายน้ำมันนะคะมันก็ลดลงไปด้วย
อืม มันช่วยเรื่องค่าใช้จ่ายเราได้เยอะไหมในความคิดเรา
ได้เยอะค่ะ
อืมอืมอืมแล้วการที่เขาช่วย3 เดือนมีความเห็นยังไงบ้าง
ก็ควรช่วยตลอดไป
สำหรับการลดราคาน้ำมันเบนซินด้วยการลดภาษีน้ำมันเบนซินแบบนี้กรมสรรพสามิตประเมินนะคะว่าจะกระทบต่อรายได้ประมาณ900ล้านบาทต่อเดือนค่ะซึ่งการลดครั้งนี้จะลดไป3เดือนนะคะดังนั้นรายได้รัฐเนี่ยจะหายไปประมาณ 2,700 ล้านบาทค่ะ